เป้ยปานวาดออกมาบอกบล็อกสามีจริง
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่ชัดเจน พร้อมบอกและพร้อมบวกค่ะ กับแม่เป้ยปานวาดที่ล่าสุดนะคะ ถูกโยงว่าเลิกกับสามี แถมไม่ฟอลไอจีกันด้วย และล่าสุดในงานประกาศรางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบห้า แม่เป้ยเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจกับพี่ๆสื่อมวลชนค่ะ ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยไม่ได้เลิกติดตามแต่บล็อกสามีไปเลยค่ะ เพราะว่าต้องการดูแลจิตใจเราและ protect ความรู้สึกของเรา แม่เป้ยเนี่ยเอาจิตใจของตัวเองเป็นสำคัญ และการบล็อกเนี่ยเชื่อว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าแปลว่าอะไร คือเราเอาจิตใจเราเป็นหลักค่ะ ส่วนเรื่องของสถานะขออนุญาตไม่ตอบนะคะ พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยก็บอกว่าทุกวันนี้แม่เป้ยดู strong มาก แม่เป้ยเนี่ยจึงบอกว่าผ่านอะไรมาเยอะ ซึ่งวันนี้เนี่ยไม่เหมือนเป้ยแบบเมื่อก่อน ตอนนี้สภาพจิตใจของแม่เป้ยเนี่ยเรียกได้ว่ามีความสุขและแข็งแรงมากค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆ เอาเป็นว่ามีอะไรมากกว่านี้แอดมินจะมาอัปเดตให้ฟัง แต่ยังไงก็ตามนะคะ เรื่องของคนสองคน เรื่องของชีวิตคู่จะคอมเมนต์อะไรให้อยู่ในขอบเขตกันด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
ยังไม่เข้าเรื่องยังไม่เข้าเรื่อง
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset